กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ White Melody นั่นเองนะก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ไม่มีเวลาทำคลิปนะผม ก็เป็นเกมนะน่าเล่นมากๆนะฮะ ทั้ง iOS และ Android นะลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะ ก็ก่อนจะไปมองจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวก็ปลอดภัยต้อง OTOPUP นะก็ตอนนี้ Evo Soul เนาะ ก็ผมก็ stream ด้วยนะก็เติมถูกมากเลยนะฮะแพ็คต่างๆไปดูที่เพจได้เลยครับผมถามเพจได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแพ็ค เด้งก็ได้นะถามเพจว่าพี่ครับเติมแพ็คเด้งให้หน่อยนะก็แพ็คต่างๆนะให้เขาคิดให้เลยก็ได้ว่าเติมอะไรบ้างคำนวณเท่าไหร่ก็ลดให้อย่างถูกเลยนะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะแล้วก็เกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยครับทักไปที่เพจได้เลยนะครับผมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง OTOPUP นะฮะมาดูเกมนี้นะครับผม เกมนี้ใช้เกจมานาตามนี้นะครับผม ก็เป็นการสลับไพ่ skill ทำให้ตายนะครับภาพสวยมากนะฮะ แต่มัน ลูกเล่นของไพ่มาให้เราแบบสนุกสนานกันเนาะสำหรับคนชอบเกม คอเกมแบบ เกมนอกอะนะไม่ควรพลาดนะฮะบอกเลยว่าเกมนี้โหลดโคตรนานเลยนะครับผมไฟล์ APK นะ ถ้ามุด VPN ไปอาจจะเร็วก็ได้นะฮะAPK นี่โหลดเป็นชาติเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มเกมมามันก็นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะ ภาพสวยๆก็จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนนะฮะตะกี้ก็เป็นฉากเริ่มแรกนะครับผม ผมไม่รู้นะไอ้ตรงที่เปิดกระชามันแจกตัวปืนเหมือนกันหมดหรือเปล่านะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นงานดีของต้นปีนี้เลยครับ store เกาหลีนะครับผมบอกเลยว่า artwork ดีมากนะรายละเอียดโอ้โห น่ารักมาก เนี่ย ตัวละครวิ่งน่ารักแบบเนี้ย อีเวอร์โซเป็นแบบอย่างเงี้ยจ้าบเลยอะ แต่อันนี้เป็นไพ่นะครับลูกเล่นไพ่ ตอนหลังเราก็ไม่ต้องกังวลนะเราก็ใช้ auto ได้นะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะตื่นแต่ตี 5นั่งทำคลิปนะผม เหนื่อยกับอีเวอร์โซนะเหนื่อยปวดสมองนะฮะ เลเวลไม่ถึงไงผ่านด่านยากผมเล่นเช้าเขาแต่เกมเนี้ยดูดิเกมมันนาไพ่แม่ง4 5 4ครับผม skill ธรรมดาน่าจะ2ครับผม ก็รูดสนุกเลยนะเล่นในโทรศัพท์นะฮะ แต่ลำบาก BlueStacks นี่เลยครับผม เท่ไหม ผมชอบงาน artwork มันสวยแล้วตอนนี้พอตัวละครมันลงมา เป็นตัวเล็กๆมันน่ารักไง แบลเชียว ไปไปไปลุย บอกได้เลยครับโหลดนานมากนะฮะ ก็อยากเล่นต้องใช้ความอดทนหน่อยนะ ปล่อยทิ้งไว้นะฮะไปซักผ้าล้างจานได้เลยครับ กลับมายังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย เนี่ยก็เนี่ยได้ตัวนี้กันหมดนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยไม่รู้ได้กันทุกคนหรือเปล่านะ ลองดูแล้วกันทุกคนนะ ก็ถือว่าให้เปิดกระชาไว้นะถ้าตรงเนี้ยได้ไม่เหมือนกันก็เป็นจุดที่ต้องรีเนาะ จุดรีของพวกเรานี่แหละนะ ก็แจกนะของขวัญเล็กๆน้อยๆใบกระชานะนี่ครับ นี่ stage ฉากนะทำสวยนะดูอะงาน artwork มังกรคู่ ปาด เกิน <laughs> เห็นแล้วน้ำลายไหลไหมทุกคนเนี่ยน้ำลายไหลก็ ใครคันมือก็ต้องจัดเนี่ยดูดิ มันน่ารักอะครับผม ไม่แน่นะอนาคตมันอาจจะมี ปรับกงปรับการ์ด skill หรือเปล่าโอ้ยนั้น mana 6เลยเหรอ ปาด ก็ skill ก็สวยด้วยนะอลังการนะ เป็นเกมนอกเกาหลีอันแรกเลยนะที่จัดเต็มมาเลยนะครับผม ระบบก็ค่อนข้างน่าจะโหครบครันดูสิตัวนี้ไม่โคตรสวยนะ ดูนางฟ้าหูก็ <laughs> โอ้ น่ารักว่ะดูดิตัวนางฟ้านะ อย่างแจ่ม ดูดิ ยังสวยอ่ะนะครับผม น้องๆหลายคนน่าจะชอบนะ ก็เอามาเล่นสะสมตัวละครได้แบ๊วๆเนี่ย อีเวอร์โซตันแล้วก็โอ้ยมันระบาย <laughs> มาเล่นเกมนี้บ้างนะพักผ่อนพักสมองนะ ผมยังไม่ได้สร้างบ้านเลยอีเวอร์โซ นี่มานี่นะฮะ ไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวให้ดู gameplay เรื่อยๆนี่ครับชอปเบอร์ นะปืนเหมือนกันเลย ผมว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวแจกนะแต่ศัตรูเป็นลูกตาแดงๆนะ แบบ เหมือนซอมบี้นะนี่ไงนางฟ้านะผม โคตรดีอะ อะไรก็ช่างเนาะเกมกาชาขอให้เราเปิดได้ตัวเทพๆนะผม แค่นั้นเราก็ดีใจแล้ว นี่ตัวนางฟ้าน่ารักจัดนะฮะ หูเป็นปีกผีเสื้อเลย ไปเลยจ้าโอชนะก่อนเว้ย เนี่ยแต่ละตัวงานดีทั้งนั้นเลยผม เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ต้องลุย ก็สู้ๆนะฮะ อย่ามาด่าผมนะ ผมเป็นคนนำเสนอเกมไม่เกี่ยวนะ <laughs> มันโหลดนานอยู่ที่เพจอยู่ที่เกมนะฮะ บางคนก็มาระบายกับผมเรื่อยเนาะ ก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยจะมาระบายกับผมอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า <laughs> ผมนำเสนออย่างเดียวท่านนะฮะ สู้ๆแล้วกันนะผมเนาะ เน็ตใครเน็ตมันละวะประมาณนั้นนะฮะขนาดสายเรียนยังนานนะคิดดูแล้วกัน <laughs> เนี่ยครับมันน่ารักมากดูแบบลายเส้นการ์ตูนทำดีจัดนะฮะ มาแล้วน้องแว่น ได้เวลาแว่นแล้ว แรกๆก็ไม่ยากนะแบบชิวๆอ่ะหลังๆเนี่ยแม่งโอ้โหต้องอัพเยอะแน่ๆนะฮะ ภาษาเกาหลีมันดีนะมันเป็นระเบียบดีไม่เหมือน ญี่ปุ่นกับจีนอ่ะจีนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ผมเล่นแต่ก่อนผมเล่นญี่ปุ่นสบายเพราะผมเล่นเกมตั้งแต่เด็กเนาะ เกมตลับอ่ะตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะ ตั้งแต่เตอร์ติสในซื้อมาเครื่อง อะไรอ่ะเหมือนเครื่องของเล่นอ่ะ ผมก็ชินกับภาษาญี่ปุ่นมาตลอดนะ พอมาเจอเกาหลีตั้งแต่ EXO Hero อ่ะที่ผมเล่นเซิร์ฟนอกคนเดียวอ่ะ ไม่มีใครเล่นกับผมเลย ชินเลยฮะผมภาพสวยด้วย เรียบร้อย งานดีจัดนะฮะ เอาเป็นว่าเกมนี้ผมให้เลยนะเรื่องกราฟิกต่างๆและภาพสวยจัดมากนะฮะ ให้ไปเลยครับเต็ม10นะฮะ ติดภาษาลบมาเหลือ9นะฮะ แค่นั้นเอง สำหรับคอเกมนอกนะฮะ ไม่ลองไม่ได้ครับเกมนี้ ก็เราไปเปิดระบบกันเยอะๆแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากร้านเติมเกม Top Up ด้วยนะแล้วก็ ใครจะเล่นก็จัดไปนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะฮะผม ไม่ใช่ดูอย่างเดียวว่าเอ้ยไม่เห็นอะไรเลยพี่ไม่เห็นมีลิงก์โหลดเกมเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า